ในระหว่างที่ยืนรอนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะ
การเดินทางได้แต่
เล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าสถานีนี้นะครับ
ส่วนลดรับเคาน์เตอร์กว่า หกร้อย บาท และสิทธิพิเศษ
สถานีสยามเนี่ยมีชานชาลา อยู่สองชั้นนะครับ
โปรโมชั่น หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น
และเป็น รถไฟฟ้าสายแรกของ ประเทศไทยนะครับ โดยมีชื่อพระราชทานให้นะครับเป็น รถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติ ครับ หกรอบ พระชนมพรรษาสายหนึ่ง แล้วก็ เฉลิมพระเกียรติ หกรอบพระชนม พรรษาสายสองครับ เดี๋ยวพาเพื่อนลงไปดูอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลงจาก ชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งนะครับลงมาที่ ชานชาลาชั้นหนึ่ง มาดู เรียกว่าเป็นยังไงบ้างครับแล้วเดี๋ยวจะพาเดินทัวร์ไป ครับมาดูบรรยากาศด้านนี้นะครับ มืดไปนิดนึงรถกำลังมุ่งหน้าคูหา เคหะนะครับ ชานชาลาที่หนึ่ง ให้ดูบรรยากาศต่อ การต่อรถไฟนะครับ อันนี้คือรถที่เขามุ่งหน้ามาจาก คูคตนะครับ รถมาจากคูคตมุ่งหน้าเคหะ มาจอดแล้วก็มีผู้คนที่จะมาต่อ รถไฟไปสายสีลม ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยนะครับเพื่อน ข้างล่างตอนนี้ก็ ก็เป็นสยามพารากอนนะครับตรงลานน้ำพุ ก็มีนิทรรศการอาหาร เดี๋ยวผมพาเดินลงไปทางด้าน สยามสแควร์นะ อันนี้ครับทางด้านสยามสแควร์ก็จะเป็นทางออกที่หนึ่งกับทางออกที่สองนะครับ เราสามารถออกจากสถานีได้ คือที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดหกทางออกนะครับ อันนี้พามาดูทางออกที่หนึ่งทางออกที่สอง ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ทุกทางออกเลยครับเดี๋ยว ตามมาเลยครับ นอกจากจะเป็นสถานีใหญ่แล้วก็ยังมี จุดบริการ ของนะครับ ให้เราได้ซื้อได้หากัน เดี๋ยวเราจะเดินชมกันไปนะครับ มีสีสวยเลยครับวันสยามวันนี้นะ ว่าเขามี ของ จะเหมือนห้างสรรพสินค้า อันนี้มองจากสถานีออกไปเป็นสยามวันนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถที่จะออกไปได้นะครับที่ทางออกที่สี่นะครับ ทางออกส่วนทางออกที่สามก็จะไปสยามพารากอน อันนี้ครับคือทางออกที่สามกับทางออกที่สี่ แล้วก็ที่มองเห็นไปข้างนอกนะตอนนี้ก็คือ ลานน้ำพุ หน้าสยามพารากอนนะครับ เนี่ยถ้าอยากจะออกกำลังกายก็ได้เลยนะครับ ไปแบบนี้กันดูบ้าง เดี๋ยวลองนับดูว่ากี่ขั้นหนึ่ง สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบ ครับสี่สิบขั้นครับได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะตรงไปออกที่สยามพารากอนกันครับฝั่งนู้น ว่าคนเยอะมากครับ ให้ดูบรรยากาศเพลินๆนะครับ ชานชาลาที่หนึ่งชานชาลาที่สองชานชาลาที่สามชานชาลาที่สี่นะครับ ที่นี่นะครับ สถานีสยามสี่ชานชาลา เดี๋ยวจะลงไปที่ทางออกที่ห้าที่หกครับ
โปรดทราบท่านสามารถใช้ คิว อาร์ Code ซื้อบัตรโดยสาร
นี่ก็มาถึงแล้วครับชานชาลาที่ห้าชานชาลาที่หก ก็จะเป็นทางออกที่ออกไปสยามพารากอน ครับและนี่คือ สถานีสยามนะ BTS สยามวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ